นอกจากนี้ทางด้านเทศบาลเมืองศรีราชานะคะได้มีการเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะคะเข้าร่วมงานลอยกระทงเกาะลอยศรีราชามาสัมผัสถึงบรรยากาศที่งดงามริมทะเลอ่าวศรีราชาพร้อมทั้งสืบสานประเพณีไทยและใส่ใจสิ่งแวดล้อม นางสาวกรวรรณเตมียศรรองนายกเทศมนตรีเมืองศรีราชานะคะได้กล่าวเชิญชวนประชาชนชาวศรีราชาและใกล้เคียงร่วมงานเทศกาลลอยกระทงเกาะลอยศรีราชาสัมผัสบรรยากาศที่งดงามในวันลอยกระทงริมทะเลอ่าวศรีราชาพร้อมทั้งสืบสานประเพณีไทยและใส่ใจสิ่งแวดล้อมโดยงานนี้ค่ะจะจัดในวันที่ 14 ถึง 15 พฤศจิกายนที่สวนสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชามาสัมผัสถึงประสบการณ์การเดินทางจากสวนสุขภาพไปยังเกาะลอยที่มีความยาวมากกว่า 400 เมตรชมความสวยงามด้วยแสงสีเสียงในยามค่ำคืนของศรีราชาพร้อมทั้งชมนิทรรศการและการแสดงวิวัฒนาการของกระทงไทยและการสาธิตการทำกระทงจากเศษวัสดุธรรมชาติจากนักเรียนในสังกัดของเทศบาลชมแสดงแสงสีเสียงศิลปะวัฒนธรรมจากนาฏยภัทรนาฏศิลป์ไทยและสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลและสนุกสนานไปกับรำวงย้อนยุควง 4S Combo ค่ะ
ค่ะขอเชิญชวนประชาชนชาวศรีราชานะคะ และบริเวณใกล้เคียงนะคะ มาร่วมประเพณีสืบสานวัฒนธรรมนะคะ เนื่องในเทศกาลวันลอยกระทงนะคะ ซึ่งเทศบาลเมืองศรีราชาจะจัดงานขึ้นในวันที่ 14 และ 15 พฤศจิกายนนี้นะคะ ซึ่งในงานคราวนี้เราก็จะมีนิทรรศการจากโรงเรียนนะคะ ร่วมทำกิจกรรม กระทงนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมรำวงย้อนยุคนะคะ จากคณะ 4S ค่ะ รวมถึงกิจกรรมการแสดงของคณะนักเรียนโรงเรียนเรานะคะ ในสังกัดเทศบาลเมืองศรีราชาค่ะ ซึ่งในคราวนี้นะคะ ก็ขอความร่วมมือประชาชนนะคะ ใช้ กระทงที่รักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ใช้โฟมนะคะ ขอเป็นวัสดุธรรมชาติ รวมถึงการจุดพลุก็ขอความร่วมมือที่ไม่จุดพลุหรือลอยโคมนะคะ